พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเลือกเอาควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้เดินทางมาหนึ่งศูนย์หนึ่งพี่น้องเฮานะครับร้อยเอ็ดพี่น้องครับ พาพี่พาน้อง มาเบิ่งควายนะครับ บ่ธรรมดาเลยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้นะครับ อ่าก่อนอื่นต้องขอโทษขออภัยพี่น้องซะก่อน นะครับมื้อนี้ลมแห้งอีหลีพี่น้องครับลมยางแห้งเลยเสียงบ่ถึงตึงตั้งแล้วนะครับหลังคาคอกควายสิออกแล้วพี่น้องเฮานะครับ อ่าถ้าเสียงบ่ชัดบ่แจ๋วยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องไว้นำนะครับ เพิ่นสิเปิดจักตัวนะครับราคาสิเป็นยังไงมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวครับ
ผอ.เสือครับ
ผอ.เสือพี่น้องเฮานะครับ มื้อนี้เฮามีมาเปิดแบงค์พี่น้องจักตัวครับ
มีอนาคตพ่อพันธุ์สามตัวครับ
สามตัวเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาอ่าที่อยู่นะครับ
บ้านนาอุดมครับผม ตำบลนาอุ ตำบลนาอุดม อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด
นะครับ อำเภอโพนทองนะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเฮาสามรายการเด็ดๆเลย
ครับผม
อ่าเบอร์โทรไปต่อนะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดสามหก
ศูนย์เจ็ดสามหก
ครับผม
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ครับ
โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวแรกแหกมันยังไง
ยังไง
รายละเอียดมาเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกชายฟ้าประทานครับผม
โอ้พี่น้อง
ครับ
อ่าที่ผู้ใดติดตามหานะครับ
ครับผม
พันธุกรรมของ
ฟ้าประทานครับ
ฟ้าประทานพี่น้องเฮานะครับนี่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับโอ้ยลูกชายฟ้าประทานพี่น้องเฮา
ครับผม
โทษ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 อายุเพิ่นเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ตัวนี้สิบแปดเดือนครับผม
สิบแปดเดือนพี่น้องเฮานะครับ ป๊าดโถ ยาวถ่าย ถ่ายม่นถ่ายสวยดีนะครับ
ครับผม
เบิ่งเนี่ยคุณน่ะต้นตัวลำชิงยาวเนาะ
ครับผม
เนื้อหนังดีพี่น้องเฮานะครับ สูงเท่าไหร่แล้วครับนี่
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับผม
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นลูกชายของฟ้าประทานสิบแปดเดือน
ครับผม
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับแม่เพิ่นใหญ่ปานใดเนาะครับนี่
แม่สูงร้อยสี่สิบแปดครับ
ตัวตัวนี้เพิ่นผสมหลอดหรือผสมตัวนะครับ
ผสมหลอดครับผม
ผสมหลอดเนาะ
ครับผม
โอ้พี่น้องเฮานะครับเอาให้พี่น้องเบื้องด้านข้างนะครับสักก่อนนะครับเอาราคาอะไรไปนะครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้เก้าหมื่นเจ็ดครับ
เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องเฮานะครับ
ครับผม
บู๊ย หางก็สวยพี่น้องเฮาท้ายก็ยกโด่งดีพี่น้องครับแข้งขาถือว่าได้นะครับข้อใหญ่หน้าตารอขอเบื้องหน้าเพิ่นจังน้อยบานนี่ โอ้ทางเขาเปิดนะครับ ทางเขาเปิดอัตลักษณ์งามเนาะครับเนาะ
ครับผมครบครับ
ป้าตาแต้มบักอย่างใหญ่พี่น้องเฮาตาแต้มแก้มจ้ำนะครับข้อนี่สองอ่องนะครับ ใส่ถุงน่องขาวพี่น้องเฮากำไรหลังนะครับกำไรหน้ามีล่างๆพี่น้องครับ โอ้ทางเขาเปิดคักเด้อพี่น้องเด้อยางรอเลยนะครับพวกนะ
ได้จ้ะ
โถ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 หมุนหมุนจังน้อยครับบัดนี้หมุนไทยมาจังมึงจังน้อยบัดนี้ หางลามดีพี่น้องครับ เอาเอาสังสีเลยครับเอาสีเลยเอาสีเลย
ครับ
โอ้เงาหางไหม
ได้จ้ะ
บักเปียดเปียเลยพี่น้องเฮานะครับหางแง่หางแง่ พุ่นน่ะเบื้องท่ายืนเพิ่นพี่น้องครับแข้งขาเรียบเรียบถือว่าใส่ได้เนาะ
ครับผม
หางหางใหญ่พี่น้องเฮาใครเสมอดี
เสมอดีครับ
นะครับบ่บ่บิดบ่เบี้ยวพี่น้องเฮาทางเขาเปิดกว้างดีนะครับยางรอตัวนี้เก้าหมื่น
เก้าหมื่นเจ็ดครับ
เก้าหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับผม
ราคาห้องนะครับเนาะ
ราคาห้องครับต่อรองได้
ราคาห้องต่อรองได้ส่งฟรี
ส่งฟรี
ทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศ
เป็นใดพี่น้องเฮา
ขอเสือจัดให้ครับ
พอเสือจันให้อีกแล้วพี่น้องครับเอาผู้ใดหานะครับอนาคตพอพันธุ์แต่ว่า ซ้ำนี่เพิ่นเพิ่นหัดไปเฮ้ครับเฮาหัดไปเนี่ยเฮาหัดผสมไป
ยังยังครับผม
หัดบ่ได้เนาะ
ครับบ้านใดครับ
บ่ทันใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับอย่าจริงๆแล้วนี่ถ้าถ้าถ้าอยากอ่าผสมแบบนี้เลยคือ
แต่ว่าก็เพิ่งอยากอยาก
ให้เพิ่นให้เพิ่นได้สองปีก่อนเนาะ
สองปีกว่าครับ
ให้เพิ่นได้สองปีซะก่อนนะครับหรือว่าเฉียวล้นคูนึงแห่งดีครับ
แม่นครับ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็เด่นลึงกันเด้
นะครับ เรียนแล้วมั้งครับ
ครับมันก็ได้อายุเพิ่นก็มักเล่นแน่นะ
แมนแมนครับแมนแมนแมน
อยากดมอยากนี่แน่เลย
อายุ
ครับ
อายุกำลังดีพี่น้องเฮานะครับควายควายกำลังใหญ่ดีซ้ำนี่เนาะ
กำลังไงครับ
พี่น้องเฮานะครับขนขนน้ำนมพึ่งจะล้นที่ระเบิงนี่ควายกำลังทายขนพอดี
กำลังที่ทายพอดีครับ
ระเบิงนะครับเนี่ย
คอใหญ่ก็ตัวครับ
อู้ได้การเอาพอเสือจัดให้
ครับผม
ส่งฟรีทั่วไทย
ทั่วไทยครับ
ส่งได้ทั่วโลก
ทั่วโลก มันจะค่ารถถึง
<laughs> เป็น เป็นได้พี่น้องเฮานะครับมันจะขารถถึงไปเลย
พอเสือจัดให้ตลอดครับ
โอ้ ดันอย่างเดียว
หมายเลขสองคือเก่าหมายเลขสองคือเก่าครับ
อืม
มิตรภาพครับ
ดันอย่างเดียวเลย
ดันยันฮีครับ
เอาจุงครับจุงไปบัดนี้ตำเนี้ยมีนะครับเนาะ
บ่มีหยังครับประกันให้เลยครับ
อ่าประกันให้เลยประกันให้เลยโอ้รอแห้งพี่น้องเฮาพุ่นน่ะเบื้องหน้าตาเพิ่นไปยืนข้างๆเพิ่นอีกรอบอีกรอบกันน่ะไอ้บางหันว่าท่านได้รูปด้านหน้าดีปานใด
ครับ
นะครับ ควายมันส่งจากยานผมอยู่พอดีมื้อนี้ผมใส่หมวกแดงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ขอตัวเจ้าของควายนำนะครับเพราะว่าใส่หมวกแดงพี่น้องเฮาควายสิตื่นจังหน่อยนะครับ พูดหน่อยไหมอยู่หน้าเพิ่นมาข้างๆนะครับอยู่ไปทางเพิ่นจังหน่อย อืมว้าอ๋อได้การพี่น้องเฮายางรอนะครับลูกชายฟ้าประทานเนาะ
ครับผม
ไปบ้านนี้เดินยาวๆให้พี่น้องได้เบิ่งทายยางเพิ่นนำ ไปแล้วปะละไป บ่ต้องย่านหรอกพอมาจะดูใบ <laughs> อ่ะแน่นอนแน่นอนแน่นอนส่งฟรีทั่วไทยเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องครับบาทนี้เบิ้งตัวที่สองของรายการนะครับตัวนี้นะครับใหญ่หนาเลิกพี่น้องเฮา โอ้รายละเอียดมาเลยครับ
เป็นลูกชายฟ้าประทานครับตัวนี้
ลูกชายฟ้าประทานเหมือนเดิม
อีกตัวครับ ครับ
ป๊าดลูกชายฟ้าประทานมีตัวหางยาวๆพี่น้องเฮาบน ขาใหญ่นะครับ ตัวนี้ตัวนี้เพิ่งจับไหมเลยครับตัวนี้
เพิ่งจับมาครับ
โอ
มัน้ ได้เก้าเดือนไหมพี่
ได้เก้าเดือนสูงเท่าไหร่แล้วครับนี่
สูงร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ป๊าดตัว แข้งขากระดูกกระเดี่ยวดีดีพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับ ถ่ายดีเนาะ
ครับ
ถ่ายยกสูงดีนะครับแม่เพิ่นใหญ่ไปแล้วครับตัวนี้
ครับ เนี่ยสูงร้อยห้าสิบสาม
ป๊าดตัวนี้เกิดจากแม่ร้อยห้าสิบสามเด้อพี่น้องเด้อนะครับลูกชายฟ้าประทานนะครับได้จักเดือนแล้วครับ
ครับ เก้าเดือนครับ
เก้าเดือนเกือบร้อยสี่สิบแล้ว
ครับ
โอ้มาดีแห้งพี่น้องเฮา มึงเนี่ย โอ้เงาหางมีตัวใหญ่พี่น้องครับมึงเนี่ย พูดน่ะเงาหางเพิ่น
หน้าตารอครับ
ตัวนี้ทางเขาย่างเปิดเลย
ครับ
ทางเขารอพี่น้องเฮานะครับเปิดเปิดเลยเอาหันหน้ามาครับบัดนี้ เก้าเดือนสูงร้อยสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
นะครับบวกลบด้วยพี่น้องเด้อ
ครับ
เกิดจากแม่ร้อยห้าสิบสอง
ครับห้าสิบสองห้าสิบสามครับ
ห้าสิบสองห้าสิบสามพี่น้องเฮา
อัตลักษณ์ดีครับนะเขาเปิดตัวนี้
โอ้อัตลักษณ์มีตัวงามพี่น้องเฮานะครับ
ครับ
มีตัวรอๆเลยพุ่นน่ะทางเขาเปิดกว้างดีเอิกไงไรกว้างดีแข้งขาเรียบๆได้เบิดนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
โอ้ผู้ใดหาไปพัฒนาได้พี่น้องเด้อ ซื้อควายใหญ่บางเทื่อเฮาบ่รู้ใจเนาะครับเนาะ
ครับ
ซื้อควายน้อยนะครับไปท่อมไปเลี้ยงไว้นะครับผมว่ามันมันดีกว่าควายใหญ่เพราะควายใหญ่มันเฮาบ่ฮู้จักใจเพิ่นเด้นะครับแต่เกิดเพิ่นใดเพิ่นใจหายมานี่เพิ่นดึกเฮาเด้
เอาก็ได้ไปฝึกครับผม
เอาหาซื้อควายน้อยไปเลี้ยงตัวผู้นะครับผมว่าดีกว่าซื้อควายใหญ่นะครับให้เฮาได้ฝึกให้เฮาได้เอ่อ ให้มันได้ทำความรู้จักกันคนกับควายเนาะ
ครับผม
นะครับมันจังเชื่องจังหูนะครับตัวนี้ครับเปิดร้านไปแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้เปิดไปเจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาท
ครับ
โอ้อนาคตตัวนี้ร้อย ร้อยหกสิบกว่านี่คือ
ต้องมีนะครับ
บ่ต้องคิดเลยเนาะ
ครับผมแม่น
แล้วเพิ่นกับเกิดจากแม่ใหญ่นะครับแข้งขาเรียบๆดีอยู่พี่น้องเฮานะครับยาวดีแต่ว่าอยาก
ดีครับผม
ขาดน้ำเลี้ยงจังน้อย
แม่นครับควายเพิ่งสนตะไคร้ไหมครับนะ
โอ้นะครับเบิ้ง
เพิ่งจับยานมมาครับ
เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อนะครับพุ่นอัตลักษณ์งามนะครับข้ออ่องยางสวยตาแจ่มยางไงทางเขาเปิดส่งเสียเลยนะครับ
ครับผม
เรียบเรียบดี
อยากหาแตะมู
อืมนี่แหละถ้าออกจากแม่มาเป็นสีละควาย
อยากหาหมูดิ
โอ้รายการตัวนี้รายการสามอ่องหมดตัวนี้ไหม
ครับผมสามบ้องครับ
โอ้แน่นอนขนาดเลย ตำนี้บ่มี
บ่มีครับผม
เจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับผม
ส่งฟรีทั่วไทย
ครับ
ส่งได้ทั่วโลก
ตัวลูก
<laughs> ไปเบิ่งอีกตัวต่อไปเฮา อ่าแน่นอนอีหลีพี่น้องเฮา
หาวเสือบักห่าเนี่ย
เอาพี่น้องครับมาเบิ่งตัวที่สามพี่น้องเฮานะครับตัวสุดท้ายของรายการนะครับตัวนี้ลำย่างยาวพี่น้องเฮานะครับแข้งขาย่างไงอัตลักษณ์ยางรอพี่น้องครับไล่เรียงมาเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกชายเจ้าไม้ครับผม
ลูกชายเจ้าไม้
ครับ
โอ้อายุครับ
เก้าเดือนครับผม
เก้าเดือนเหมือนกัน
ครับผม
นะครับสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้สูงร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับลูกชายเจ้าไม้พี่น้องเฮานะครับเก้าเดือนพี่น้องครับป้าดตัว แข้งขาไหม ตัวนี้เข้มนะครับเนาะ
เข้มครับ <laughs> เข้มคือพอครับ
เข้มเลยพี่น้องเฮา เนี่ย ป้าดตัวผิวพม่าในตาแขกพี่น้องครับเบิ้งรถพูดนะ ใส่ถุงเท้าขาวนะครับกำไรหน้าหลังครบเลยเล็บใหญ่ตีนใหญ่ดีทางเขาส่งเสียคือกัน
อย่าเลีย ครับ ตรงเสียครับผมนั่นนะ
ลูกชายเจ้าไม้
เจ้าไม้ครับ
โอ้ เตี้ยก็ฝากท่านนิดนึงเนาะ
นิดนึงครับ
นิดนึงเด้อพี่น้องเด้อราคาเลยครับตั้งกันวะ
ราคาต่างกันครับ
เท่าไหร่เนาะ
ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดครับ
โอ้สี่หมื่นเจ็ดพันบาทราคาเปิดราคาห้อง
ครับผม แม่น
เก้าเดือนสูงร้อยสามสิบเจ็ดพี่น้องเฮาแม่เพิ่นใหญ่ปานใดครับนี่
แม่ตัวนี้แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับแม่เป็นสายปานสุรินทร์ครับ
โอ้แม่เพิ่นสายปานสุรินทร์เนาะ
ครับ
เดี๋ยวยางให้พี่น้องเบิ่งนำโอ้ลำยาวเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับถ่ายดีพร้อมนะครับแข้งขา
ยาวครับตัวนี้
ดีพร้อมตัวเนี้ยเอาจูงมั้งครับอันนี้จูงมั้งจูงยางมั้ง ขอเบิ่งไข่เพิ่นจังหน่อยอ่าพ่อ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  ยังเป็นไข่ของควายหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่ากับบ่บิดบ่เบี้ยว
ครับ
เสมอดีพี่น้องเฮาเนี่ยเบิ่งเอาเลยนะครับเงาหางใหญ่ดีหางเงาพัวเลิกลามดีนะครับ
ครับ
ตามนี้บ่มีครับเนาะ
บ่มีครับผม
รับประกันตำนี้ให้เด้อพี่น้องเด้อทุกตัวนะครับเพิ่นรับประกันตำนี้ให้ทุกตัวพี่น้องเฮา
เชื่องป้อม
นี่ ลูกชายเจ้าไม้เก้าเดือนสูงร้อยสามสิบห้า
ครับผม
ตัวนี้สี่หมื่น
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ
เจ็ดพันบาทนะครับ
ครับผม
เกิดจากแม่สูง
ร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าความสูงเพิ่นมาดีแห้งพี่น้องเฮานะครับ
ครับ
ควายยังบ่ทันถึงปีเกือบร้อยสี่สิบนี่ผมดูว่ามาดีแห้งนะครับ
ครับ
ได้การอยู่พี่น้องเฮา จูงยาวๆครับบัดนี้จูงเลยจูงเข่าคอกเลย เข่าคอกเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวรอบนะครับเบอร์โทร
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดสามหก
ศูนย์เจ็ดสามหก
ครับ
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ครับผม
โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อนะครับมักตัวใดมาเลือกก็เลยพี่น้องเฮาเน้นเลยคือให้มาเบิ่งตัวจริงนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
นี่พี่น้องครับผมไปเลยครับยางเลยยางเลย อู้ คุณ มีแต่ตัวใดการพี่น้องครับมึงเนี่ยเอาพี่น้องเฮามักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดก็จังมาเบิ่งน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อโทรมาได้นะครับอยู่ไกลอยู่ไกลก็โทรมาได้นะครับผู้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศก็ add ไลน์มานะครับทักมาทางไลน์สำหรับวันนี้พ่อไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ